ก็ สวัสดีนะครับผม วันนี้ ผมจะพามาดู รังต่อหัวเสือที่ได้ตีไปแล้วนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วครับ วันที่4 กันยา ก็ ครบรอบ1 เดือนพอดีนะครับนะ ก็ได้สร้างรัง ไม่แล้วนะครับ ก็ที่เห็น ว่าที่รังแววแววเหมือนไม่มีการสร้างรังไม้นะครับ คือไม่มีไม้ไม่ไม้นั่น คือตอนนี้เขากำลัง สร้างรังอยู่ข้างในนะครับ คือทำชั้นนะครับผม เพื่อที่ จะได้ ผลิตตัวอ่อนต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอบหมดแล้วนะครับผม ก็นี่เดี๋ยวว่างๆผมว่าจะตีสักครั้งแล้วนะครับ นี่นะครับผม ก็เขาได้ทำรอบแล้วนะครับ ก็โตใช้ได้อีกแล้วนะครับผม ก็เรื่องนี้ได้ตีไป ประมาณ1 ครั้งนะครับครั้งเดียวครับ ก็นี่เดียวสักวันสองวันนี้ถ้าว่าว่าง ผมจะมาตีไหมสักครั้งนะครับ เพราะว่า มันไม่มีตัวไอตีแล้วครับ มันหมดแล้ว เขาเผากันหมดนะครับ ขาเนี่ยครับรังเขานะครับ ขาเดียว ตอนตีก็ คอยมารับชมกันอีก สักคลิปนะครับผม ก็ผลดีของการตีเราเลือดตัวไม้เขาก็คือเนี่ยครับ เขาจะทำรังให้เราได้ตีเรื่อยๆนะครับผม ก็ไม่ได้ร่างนะครับผมและก็ไม่ได้แยกรังที่นะครับผม ก็คลิปนี้ก็พามาดูนะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม